สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้พวกเรามาเที่ยวสระบุรีกันค่ะ นี่ก็คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะทุกคน เราเคยมาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเมื่อสมัยที่เรียนโรงเรียนอยู่ที่ชลบุรีค่ะ คือนานมาก แต่วันนี้มีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งก็คือสวยมาก เดี๋ยวป๊อกจะพาทุกคนเดินไปดูข้างล่างค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหน ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยทุกวันนี้นะคะ ไม่ได้เปิดให้เล่นทุกชั้นนะ ก็จะเปิดเป็นในระบบเชิงเดินดูระบบนิเวศของป่าด้วยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วชอบนะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเดินป่าเดินดูธรรมชาติอยู่แล้วไง แล้วใดๆคือมาเทียถ่ายรูปทุกต้นไม้ทุกต้น เขาก็น่าจะมีอารมณ์เดียวกันกับเวลาเราไปเจอป่าที่เยอรมันแล้วเรารู้สึกตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือเขารู้สึกแบบนั้นเลยจริงๆบางครั้งชีวิตคนเรานะคะ
บาง
ถ้าใช้เวลาเร่งรีบ ลองออกมาใช้เวลากับธรรมชาติ มันเป็นอะไรที่สงบสุขสงบจิตใจมากเลยค่ะทุกคน โดยส่วนตัวป๊อกนะคะ ชอบมาเดินป่าและชอบคิดว่าวันนี้เราได้ทำอะไร และวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไร และที่ผ่านมาเนี่ยเราทำสิ่งที่เราต้องการไหม และไอ้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยถ้ามันไม่ได้เบียดเบียนใครนะคะ ทุกคนไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เราก็จงทำมันต่อไปค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะว่าเราเกิดมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ไม่ได้นานเลยค่ะ ทางที่พวกเราเดินไปนะคะ ก็จะลงไปที่น้ำตกมวกเหล็กค่ะทุกคน ในระหว่างทางก็คือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนเราสามารถมองเห็นน้ำตกและปลาเยอะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงไม่อนุญาตให้คนลงมาเล่นน้ำที่ชั้นล่างบรรยากาศคือดีมากและปลาเยอะมากธรรมชาติสุดๆใครมาเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วอยากได้ความเป็นธรรมชาติ
มาก เพราะ
อยากได้ความเดินป่าเดินลงมาชั้นล่างๆได้เลยค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ที่นี่บอกว่าที่นี่จะมีน้ำทั้งปีเลยค่ะทุกคน นั่นหมายความว่าความอุดมสมบูรณ์ก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไป มาเทียสบอกว่าตั้งแต่มาเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เดินดูธรรมชาติที่สวยงามมาก
หลายคงสงสัยว่าไอ้เจ้าสองแสบของเราอยู่ที่ไหน
เล่นน้ำอยู่ข้างบนกับคุณอาจ้า
เพราะว่าทริปนี้เราไม่ได้มากันแค่2คนค่ะ ยังมีน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้แล้วก็เด็กๆ แล้วเขาก็เล่นน้ำกันอยู่ข้างบนค่ะ
ใดๆคือชั้นล่างน้ำใสมากยิ่งเดินลงไปข้างล่างเท่าไหร่ยิ่งแต่สวยค่ะทุกคนธรรมชาติสุดๆ
ถ้าเดินลงมาจากฝั่งที่จอดรถนะคะ ก็จะมีผู้คนเดินสวนคุณมากมาย แต่ถ้าข้ามสะพานมาเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
เดิน
แบบป๊อกกับมาเทียสก็คือไม่มีคนเลย มันเป็นผลดีของเรามากเพราะเราชอบแบบนี
คลิป้ นี้
อาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะอยากให้ทุกคนได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามจริงๆ และสวยกว่าธรรมชาติก็คือกล้องอีชันนี่แหละค่ะทั้งคลิปเราถ่ายจากกล้อง
คลิปนี้ DJI จ้าที่เราได้ไปตำมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ในระหว่างทางก็คือก็จะมีทางแบบนี้คือชอบนะ adventure ดีว่า ชีวิตดูลำบาก ชีวิตดูแบบสมบุกสมบันชอบ ใดๆนอกจากดูธรรมชาติแล้วก็ต้องดูผัวด้วยนะคะทุกคนถ่ายรูปแล้วไม่เดินดูทางไง
คือ
แล้วแบบสะดุดนู่นสะดุดนี่ก็คือขัดใจสุดๆล่าสุดนี้ก็คือไม่ได้ผัวค่ะได้ลูกแน่ๆเลยได้ลูกเพิ่ม
ลา
ใช้กล้องถ่ายก็ย่อมดีกว่าใช้มือถือค่ะ พอล่าสุด มือถือ memory เต็มไปแล้วแต่ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีนะคะ
แต่
เพราะว่ามือถือเราสามารถอัปโหลดคลิปและตัดต่อคลิปได้เลย แต่กล้องเราต้องมาดาวน์โหลดคลิปมาเลือกคลิปนะคะ แล้วก็มาเลือกขนาดของจอคลิปเราถึงตัดต่อได้ค่ะ จะออกมาให้ทุกคนได้ดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันยากมากนานมากหลายชั่วโมงในการตัดต่อเองพากย์เสียงเองค่ะ เราก็เดินวนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ฝั่งที่มีคนเดินเยอะๆนั่นเอง แต่ใดๆก็คือช่วงนี้คนไม่ค่อยเดินลงมากันเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเล่นน้ำกันเนาะเพราะว่าอีก1ชั่วโมง
เพราะ
น้ำตกจะปิดแล้วค่ะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ ปิด 5 โมงเย็นนะคะ ค่าจอดรถปิกอัพนะคะ 30 บาทค่ะ และค่าเข้านะคะ คนไทยคนละ 20 บาท ส่วนต่างชาติฟาดไปเลยค่ะ 100 แม่ แต่ใดๆก็คือสามีอีฉันบอกว่าโคตรคุ้ม จ่ายไปเลยค่ะ
Was machst du? Oh my God.
เสียงว่าอยากจะมาเป็นพนักงานที่นี่ซ้อมนั่งแล้วหนึ่ง เดินให้ไม่สะดุดตีนตัวเองก่อนเนาะที่รักเนาะ ค่อยมาเป็นพนักงานค่ะ ตรงที่มาเทียนนั่งก็จะเป็นจุดของพนักงานเอาไว้ดูนักท่องเที่ยวนะคะ จะคอยนั่งแล้วก็เป่านกหวีดบอกว่าตรงนั้นเล่นได้ตรงนั้นเล่นไม่ได้ตรงนี้เล่นไม่ได้อันตรายน้ำลึกนะจ๊ะเจ้าหน้าที่ก็ทำงานหนักและดูแลดีมากๆเราก็เดินมารับเด็กๆชั้นบนกันค่ะ
โอคะ คือ
เพราะว่าเราจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจะถึงเวลาที่น้ำตกปิดแล้วทุกคนใครเนี่ยลูกหลงของใครเนี่ย
อือฮึ โอเค
ถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ใครมีสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่เป็นแนวนี้หรือว่าแนวใหม่ๆ แนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้ามีเวลาก็จะไปค่ะ เพราะอยู่ไทยอีกหลายวันก็ยังอยากใช้เวลาที่ประเทศไทยไปนู่นไปนี่เปิดหูเปิดตาให้คุ้มค่าสุดๆวันนี้ขอปิดคลิปไปแค่นี้แล้วพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อฝากติดตามด้วยนะคะ
วัน
บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณเด้อ